เราจะไปกาดไหนกัน เราจะไปกาดกองต้ากันค่ะ
ของต้า
อ่า ตอนนี้เราอยู่กาดหลักเมือง
โอเค อ๋อกรูด
ต้นไม้อะสี่สิบ กระถางอะร้อยแปดสิบ
พ่อนี่กูตาโต
ใช่ใช่ปะ
ใช่
อันนี้ใส่เป็นวัน
อันเท่าไหร่เหรอคะ
แม่อันนี้ใส่เป็นวันคริสต์มาส
เอาอันนี้ไหม อันนี้ไปใส่คริสต์มาสไหม
อันนี้
โอ้ยไม่เอาแล้วโอ้ยไปดึงงั้นเลย
ไปดึงอย่างนั้นนะ
ของหนูของพี่เกดอ่ะ
เก๊อยากได้อ่ะ
เอานี่ ดีไหม อันเดียวพอ
จ่ายเองเหรอ
ตังเยอะ ตังเยอะ เขามีคนละครึ่ง เขามีคนละครึ่ง
เพิ่งสแกนให้พ่อไปเมื่อกี้
อ่า
อุ้ยตรงนี้ก็มีพี่เคส เกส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  เอาไหน เอานี้เหรอ เอาอันนี้เหรอ เอาอันนี้เหรอ หรือว่าจะเอากวาง อันนี้ โอเค กี่บาทคะสองอัน
ห้าสิบบาทจ้า
เกสห้าสิบบาทนะลูก เกสจ่ายนะ
งอนหมอซินเหรอ อ๋อ
เดี๋ยวมื้อเย็นเราหา เดี๋ยวขากลับก่อนลูก
ระบายสีนะแม่
เดี๋ยวจะค่อยมาซื้อ
เฮ้ยเฮ้ย ตัวจับพี่พาย
บายสีมีหมดนะคะ เดินเที่ยวเดี๋ยวมาได้ลูกสี่ทุ่มลูก
ร้านสุดท้ายในกองต้าเลย สบาย เดี๋ยวแม่ดูที่ลูก
ลูกมีเยอะ
อืม
เจ๊
มาดูได้ค่ะมีเยอะลูก
ใบเท่าไหร่ล่ะคะ
สามห้าจ้า
อ๋อ มีคนละครึ่งนะคะ
ไม่มีค่ะ มีหลายลาย
อันนี้มันแอปเปิลแจ็คไม่ใช่เหรอลูก
ไงลูก
เก๊
ก็ที่เราเอาไว้เล่นอ่ะ ยิงปุ้มก็ขึ้นบนท้องฟ้า นี่ก็สองมาเปลี่ยนภาพได้ด้วย ตอนแรกใช่ไหมมันมันหันหน้าไปทาง
หืม อ๋อมันหันตามเหรอ
แล้วต่อไปมันก็หันหน้าไปทางขวา โอ๊ย
โอ้ยหัวโชว์นะ
เจ็บไหม
เนี่ยเพื่อนมันเกิดอะไรขึ้นนะเขาทำได้ไงอ่ะ
ภาพลวงลูกภาพลวง
เป็นภาพนูนลูกเป็นภาพแบบ
เฮ้ยมันมามาจริงด้วยอ่ะ
หาลูกไม่เจอ เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีแรงไปซิ่งต่อแล้ว วิปลา เอาปลาไหมกินปลาจะได้ฉลาด
ถอยมาหน่อยก็ได้ลูก
ถอยหลังมาหน่อยถอยหลังมาหน่อย
ขอปลาหนึ่งชิ้น
เดี๋ยวก่อนแม่อธิบายก่อนมีไส้ช็อกโกแลตครีมถั่วแดงเผือก
หนูขอเอาช็อกโกแลตค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีในเตาด้วยค่ะ
เจ้า
เอา
ค่ะ
เอาในเตาก่อน
ช็อกโก
จ้าจ้าเดี๋ยวรอ
แลต
อ่าให้น้องก่อน
อันนี้ไม่มีคนละครึ่งใช่ไหมคะ
อุ้ย
ไม่มีค่ะ
โอเค
นั่งนั่งรอก่อนค่ะ
หนูขอนั่งรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
ถอยมาหน่อยลูกจ๋า
อืม อ่านั่งลงนั่งลงค่ะนั่งลงค่ะคุณนาย
ให้ช็อกโกแลตขอไส้ช็อกโกแลตค่ะ
โอเค เห็นไหมลูกเลยออกมาเป็นรูปปลาเพราะแป้นพิมพ์เป็นรูปปลา ถ้าแป้นพิมพ์เป็นรูปกบอ่ะออกมาเป็นรูปอะไร
กบ
อ๋อ
ถ้าเป็นพิมพ์เป็นลูกก็ข้อสอง
อ๋อ
ความคิด
ถ้าแป้นพิมพ์เป็นลูกไก่ก็ออกมาเป็นลูกไก่เหรอ
ใช
อืม่
แต่อันนี้เป็นลูกปลา
อือฮึ
อันนี้ดื้อยัง
ใกล้แล้ว
เออยังยัง
โอเคโอเค
ดูดูข้างหน้าด้วยเดินอ่ะ เลี้ยวซ้าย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 
เฮ้ย
น่ารักเนาะ
อืม
โมเดล
ดีน้ำมันเหรอคะ
มีน้ำมันเนี่ย
ไม่ใช่
เป็นดินน้ำมันคล้ายๆดินน้ำมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ดินน้ำมัน
ดินน้ำมันคือมันดึงออกจากกันไม่ได้ค่ะ
อ่า
อ๋อ
มันสามารถทำหน้าได้
ใช่
ทำหน้าอะไรก็ได้
แล้วแต่ไอเดียเลยค่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อ๋อ
ยี่ยี่สิบห้าบาท
แม่อยากได้อ่ะ
ต่อต่อ
เอาแล้วของเล่นร้านเมื่อกี้อะไม่กลับไปซื้อเหรอ ไม่เอาแล้ว
<laughs>
ดีมากลูก มันจะ
<laughs>
คิดเหมือนกัน อ่าถ้าปั้นไม่ถูกดูใน Facebook กับ YouTube ได้ค่ะ ที่ชื่อบัญชีเกรสจอมีคลิปปั้นให้ดูค่ะ
อืม
ไม่ใช่ค่ะ ข้างในเป็นแป้งทำขนมค่ะ ตัวนี้ปลอดภัยกว่าสลามนะคะ ปั้นได้หลายรูปแบบเลย
อยู่ได้นานแค่ไหนคะ
ถ้าเล่นแล้วแต่เด็กเล่นค่ะ หลีกเลี่ยงของแหลมๆเหมือนเด็กเล่นลูกโป่งอะค่ะ ไม่ทิ่มมันเนาะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แม่หนูอยากได้
แต่ไม่แข็งใช่ไหมคะ
ไม่แข็งค่ะ
จะอยู่อย่างนี้ตลอด
อันนั้น
อ่ามันไปตามมือเราค่ะ
อ๋อไม่ไม่คือแบบว่าจะอยู่ในสภาพที่ว่าปั้นได้ตลอด
ใช่ค่ะ
อืม
อ่าเล่นได้จนกว่าตัวด้านนอกจะเสื่อมอะค่ะ
นี่ กันไม่ได้
อ๋อ
เพราะว่าด้านนอกเป็นลูกโป่งแต่ว่าเป็นเกรด
ขนมฝากถือให้หน่อย
outdoor นะคะ
ฝากถือให้หน่อย
อ๋อโอเค
แป๊บเดียวพี่เอกระซื้อไหม
ไม่คุณแม่ถือให้ คุณแม่ถือให้
โอ้ย
โอ้
ตกแล้ว แบะเอาแตกแล้วมั้ง
ไม่ดึงไม่ออก
เจ๊จะเอาเหรอ
อืม เจ๊เจ๊จะเอาเหรอลูก
แต่ว่าหมด
ยี่สิบห้าบาทนะ มีหลายสีมากเลย
เดี๋ยวแกจะทำนาพอสอง เสร็จแล้ว ไม่ต้องใส่หนูจะเล่น
เอาไหม เอาไหม
ฮัลโหล
เอาไหมถาม
เอาไหม เอาไหม
สังเกต
ตังเคสนะ เอาไหม ไม่ตอบ
นิ่งอยู่
ไม่ตอบ คนขี้งกไม่ตอบ
เอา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 
เอาอ่ะเอาสีไหน
สีนี้
ไปยื่นให้เขาหน่อย
ไม่เดี๋ยวจะมา ไม่ได้ ไม่
ไม่มีแล้ว
เดี๋ยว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  ไม่ได้คะ ไม่บอกว่ามันดีมาก ไม่ได้ซื้อแล้ว ไม่ได้ซื้อแล้วโอ้โห
เต็มมือของเกตหมด
พี่เก๋ โอ้
วันนี้วันช้อปปิ้ง
พี่เก๋
เอ้ย
เดี๋ยวเราไปเล่นที่ห้องเรา ไปเดี๋ยวเราจะไปเล่นที่ห้องผมไม่ได้เดี๋ยวเราจะไป
แล้ววันนี้ได้อะไรมาบ้าง
ได้
ได้อะไร
ที่ไม่แตกได้ขนมปังช็อกโกแลต
Okay.
ได้กิฟต์ได้กระเป๋าพิงค์พาย
ตังหมดยัง
น่าจะเหลือศูนย์
เออ หมดสิทธิ์แล้วเนอะ
เดี๋ยวซื้อแค่นี้หนูจะซื้อแค่นี้
โอเค
Okay.
แค่นี้พอใช่ไหม
ถ้าหนูเดี๋ยวหนูจะสะสมเงินให้ถึงสามร้อยเหมือนเดิม
โอเค
ที่รักมาสิทธิ์ลำปาง
ไหนเหรออ๋อ ซื้ออะไรยัง
นี่โยเกิร์ตที่รัก
ของใคร
ของแม่กับลูกแก้วหนึ่ง
อ๋อ
แต่แม่จ่ายลูกไม่จ่ายใช่ไหมลูก ลูกเลี้ยงแม่ป่ะหรือว่าแม่จ่ายเอง แน่แน่แม่รู้คำตอบเลย
อ่า
อร่อย
อ่าเหอะเยี่ยม
รสชาติรสชาติเป็นไงบอกก่อนรสชาติเป็นไง
รสชาติรสชาติหวานอร่อย
อ้าวสตรอเบอรี่ปั่นไม่เปรี้ยวเหรอ
อ่า
ไม่เปรี้ยว
อ๋อ
อืม
โอเค
อืม
ก็ทิ่มหลอดลงไปลึกเลยแม่
บาย คนซื้อไม่ต้องเรียกกินละ
คนซื้อไม่ได้กินเนาะ
ของมาของมาจากตังหัว
โอเค
โอเค
เจ๊บ๊ายบายก่อนจบคลิป
บายกับข้าว
กาดกองต้าจบแล้ว
จบข่าว